ที่71ดที่บกระกฎาคมนี่จกวยอุ้ยอุยจกควยไปฟังสดมดนละ เป็นคร er ั้งที่71วันที่10กรกฎาคม2568ข้าพเจ้าสุวิสิตสามแปดเก้ทคอถวายเสียงสวดสาธยายานกสุภภาพลินิณบนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสัตบูชาและเจริญบูชาแต่ผู้บวชจันท์ทั้งหลายควจริงของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อเหนือขลายันชนะในบทสวดดังตัวเนือกใดเถิดหนึ่งบทกลาวพระราตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโตภควาพุทธังพระควรตังวิวาทีนี้ สวัสดีโต๊ะวัตตาธรมูนธรรมังน้ำมัสาวนีสุปฏิป,ป,ปันุพระพุทธศาสนาพกะสังโฆสังฆังน้มานนี้สองบทบูชาพระไปรีพินาตอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปาลินิพุโตเนหิตรรมโนธานิปรมีหิจติสติยาวัชชีวังอาหารหังพุทธังตรรมังสังฆังสารนังคาโตปูชเชี่ยมและตะนตยังธรรมังจารานิโสธินาสามบทสวดชุนุมเทวดาสามันตาจักวาเลสุอัตตะกาจันตุเทวดาสัทธังมุนิราชส,สัจจุนันตุสกักโมกขัง รักเคการเมจารูปเสิริสิขครัตเตจัตติลิเควิมานีทีเปรักเคทีเปรัตถตจักามีตารุวะนักขันีคีหะวัตถุม่หิเคเตปุมมาจยันตุเทวาชลธะลวิจะมียักกะกันทับปนาคาติทันตาสาติกียังมุนีวารวจันังสัตบุตรเมสุนันตุธรรมสวรรคาโลอยัมปัทันตาธรรมสวรรคาโลอยัมปัทันตาธรรมสวรรคาโลอยัมปัทันตา สี่บทสวดภูปภะกน้ำมังกรนโมตัสสะก็ตัวระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะก็ตัวระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะก็ตัวระตัวสัมมาสัมพุทธัะห้าบทสวดไตสรณคมนัปาถะพุทธังสรณะนังกัจฉามิคำมังสรณะนังกัจฉามิสังฆังสรณะนังกัจฉามิอ ตุติยมปีพุทธังสรนังกจามิตุติยมปีธรรมังสรนังกจามิตุติยมปีสังฆังสรนังกจามิตัดยมปีพุทธังสรนังกจามิตัดยมปีธรรมังสรนังกจามิตัดยมปีสังฆังสรนังกจามิโอบทสดสัจจกิริยาคาถานัตติมีสรนังอัญญงพุทโธมีสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเนาสโติติมหุตุสัพปทานัตติมีสรนังอัญญงพุทโธธรรมโมมีสรนังวรังเอเตนะสัจจวัชเนาสโตรติมีหุตุสัพปทา นาติเมศระนังอันยังสังโฆมีสระนังวังเอเตนะสัจจวัชนนะสุติเมหุนตุสัพพธาเจ็ดบุตรสวดติระัตนปนามะคาถาพุทธังนาเมีรัตนะปุตตสลีนักจิตตังกำมังนาเมีรัตนะปุตตะวิสุทธิสารังสังคังนาเมีรัตนะปุตตะสุสีลัติทิเอตังนาเมีติรัตนัังรตนะตายะปะหังสัมมาสมโมสาริตาวัตุวิเศษสักูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยขวะสัพพวะสัพพวัตตังอสมิตรยามเหปิตเทวะยะธา ติทันเตเอกังวิณาตติตะเรสังมะสัมภเวณะโลเกกถาจิจจะเจเรจปะตุปูตังคัมภีรยานวิสยังอติตุทัสสัทถังวินยุหิปันทิตตชนะเนหิวิชัญญรูปังโลกมิเคหิจิกถทันจุประลพนิยังเกสันจิสุตุวิติตังคุณกายะตายะนาเมิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปปสสตตังมนสิสุทธะภาษาทัานานุญญติกานะมะสมุตตมะปุณณปูมัง ลูกาปมุชนะมุขสารนังคตานังปูชารเเหสุปะละมังอภิปูชนนยังนิพพานะสัจจิคิริยายุปนิสัยฐังสัมมากิเลสัมมะโสทะนะสิทิยาจะสาธุหิอัตคุสะเลหุปะเสวนิยังปาเนหิจาปิสารนังขมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรรตานังสารนังคาตมหะรัตินิบังคณะนิสุนัมัสสะมานาปูเชมะจาปิสสะตังสุปัสสนะจิตตาตถานุปาริจัริยาสตารตาจัต คุณเยนะตถะสุกเตนะสุขีภวะพระเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวติฮโณตุโยเจทะธรรมวินัยมิปมานปปโตโลกุตราพิสมโยนิยโตสุโูชังตัสโซปณนิสยะจายะายมปิฮโณตุวัตุเตเยปริจิตโตสุปัสสะทกาโรแปดลมกาสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมลาปะกโตสามังวัพุทโธสุกตวิมุตโตวรสะปาสามิเนโม จยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวินยังพุทธังวรันตังสิรสานมามิโลกัสสนาทันจาวินายกันจะตันเตจะสาเตเจะจสิติวหตุสปันตรายาจะวินายสเมนตุตรมโมตโชโยวิยะตัสสะสัตตุทัเสสีโลกัสสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมทารสะทารีสตาวะโหสันติการสุจินโนธรรมังวรันตังสิรสารมามิโมหปทาลังอุปสรรตตาหังตันเตจะสาเตเจะจสิติวันตุสพันตรายาจะวินายสเมนตุสัทธรมมเสนาสุกตานุโโยโลกัสสปาปุปะ กิเลสัจชตาสันตุสยังสตินิโยชาโกจะสวากดาตธรรมมังวิธิตังคารุติสังขังวรันตังศิลสานมามิพุทธานุพุทธังสมะศีลติถิงตันเตชะสานเตเจจิติโมนตุสัพพันตรายาจะมินาเสมนตุเก้าวบทส่วนนโมการะตะกัคคตานโมราตูสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสิโนนโมอุตมะธรรมัสสะสวากดาตสีวเตนิทะนโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทตสีละติติโนนโมโอมาตายารัตตสละตัลตยัสสัตุกัง นมโมอุมาคติตัสสะตัสสะวัตุตยสปินมโมการัปปภาเวนะวิคัจจันตุอุปัทวะนโมการานุภาเวนะสุว,วัติหงตุสัพพทานมโมการาสัตเตชนะวิทิมาหิโอมิเตชวะสิบบทสวดมหาสม,มัยสูตรอีวามีสุตังอีกังสมยังพระกวาสกเกสุวิหรารติกาปิละวัตุสมิงมหวาวเนะมหาตาพิกุสังเกนสะสติงปัจจมะเตหิพิกุสเตหิสเปเิวะอรหันเตหิทัศหิจารุกะธาตุหิหหเท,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 ทวตาเยปุยนะสันิปติตาหนติปักวันตัง ทัศนายะพิกุสักกัจจะตากุจตุดังสุตาวาสกัยิกานังเทวานังเอตตังโมสียยังโคูพระกวาสเกสุเมรติกาปิลาวัตุสิมหาวเนมะตาปิกุสันกีนะสถิติปจามติยิปิกุสติยิสเปเหวะอรหันติยิทัศนิยิจดุบตาตุหิเทวตาเยบุเยนะสนิปติตาหุนติปกวันตังทัศนายยพิกุสักกัจจะยานุนามยามปิเยนาพระกวาเตนุปสังกมยามาอุปสังกมิกบตวะพระกวาตูสติกีปจิกาคาถาปเสยามติอตาโคตาเทวตาเสยยถาปีนามปปปปปวววาาาาุรรริิโสสสสมจตตััังงงหยา พาหังส ah e ัมมิเจยะเอวะมีวะสุตาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภระกัวโตปุระโตปตุลาังสุอัตตโคตาเทวตาภระกัวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอตังสุเอกมันตังติตาคคเอกาเทวตาภระกัวโตสัตติเกอิมังกาตังอภัสิมหาสมโยปวันตสมิงเทวกายาสมาคาตาอคาตมหังอิมังตัมมะสบัญยัติทักิตายิวะอปิราจิเตสังกติอัตตโกวะอภราติวะตาภระกัวโตสัตติเกอิมังกาตังอภัสสิตัตระภิกขะวุปสมาริาหัง อัตคุวะปาราติวตาปกรวตโตสถิเกยิมังคตังอภิษีเชตวาคีลังเชตวาปะรีขังอินทคีลังโอหัดจัมมะมิชาติจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตคุวะปาราติวตาปกรวะโตสถิเกยิมังคตังอภิสีเยเกติอุถังสันังคตาเสนะเตะมิสติอปายพูมีงปหายะมนุสสังเทหังเทวะกายังปริปุริสันติติอัตคุวะปกวะภิกขุวะมันเตสีเยปุยนะภิกขวีทัสสุนุกตาโตสุเทวตาสันิปฏิตาหนติตาตากะตัง ทัสนายะพิกุสักขันจะเยปิเตพิกเวเอทรงอติตมัตตานังอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะกวนตานังเอตตาปรมาอิวัติวตาสนิปติตาเฮสยทงเซยะถาปิไมหังเอตารหิเยปิเตพิกเวอภวิสันติอนาคตมัตตานังมัตตานังอารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปะกวนตานังเอตตาปรมาอิวัติวตาสนิปติตาภวิสันติเซยยะถาปิไมหังเอตารหิอจิคิดสามิพิกเวเทวกายนังนามินามานิกิตติยิศสามิพิกเวทิวกายนังนามานิเทสิสามิพิกเว เทวกายานังนามานิตังสุนาตะสาธุกังมานัสิกรุตตปาศิสามิติเอวัมปันเตติโคเติปิคูปักวัตโตปจัตโทสุงปักวะเอตัถวจจะสิโลกามนุกัสสามิยตะบุมาตัสสิตาเยสิตากิริขุลังปยิตตตาสมาหิตาปุตุสีหวาสัลีนารุมังสาบิสัมปุโนอุทาตมานาสาสุธาวิปัสสนามนาวิลาปิโยปัสสันเตยัตวาวะเนียกปิลาวัตเวตโตมันตยิสัตถานสมาเกสัสสเนตีทวกายาพิกันตาเตวิชานาถภิโกโวเตจัตตปปมะกลุงสุตวาพุทธศาาาาสสสสนนนนนเตตัััััพุุุยงงอมม อภิเกษตะมัตตะคุงสหัสสังอะสัตตังลิงสตังเอกิสหัสสานังอมนุสสานัมัตักสุงอภิเกศตะมัตตะคุงทิสาสภะพุทธาหุงตันจักสัังอภิญญายะวะวกิตวานะจักขูมาตตอมันตยิสัตถาสาวกีสัสนีลเตติวกคยาพิกตาเตวิชานาตะพิกาโวเยโวหังกิตายสามิกิราหิอนุบุปโสสัตตาสหัสสาวะยาขาปูมากะพิละวัตวาอิทิมันโตุชุติมันโตุวะนอมตุยะจิโนมุตตะมนาพิกโมงพิกุนังสมิติมนัง จะสาสาหายมกุฏายะขาณรัตนวันิโนยที่ม nah oh ันโตชุติมันโตวันะมันโตยะสัิโนมุทธรมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสาสหายัะขาณนัตนวันิโนยที่มันโตชุติมันโตวันละมันโตยะสสิโนมุทธมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตสุละสาสหายัะขาณนัตนวันิโนยที่มันโตชุติมันโตวันละมันโตยะสสิโนมุทธมนาภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสมัยยะทักยะขาณนัตนวันิโนยที่มันโตชุติมันโตวันละมันโตยะสสิโน Oto mana api kamu pikunan semeting menang kubirora cangiku be bulasan iwe sata sasangnya kanang pagi rupa seti kubirora cangiku besok pakat semeting menang manjati sang raja datar atau pasal seti kata pandangan tiba tili mahal raja sesuatu tapi tasapowo indara mama pala itim mentaujuk tim mentaua naman toja seseno buto mana api takiran jati sang raja wudhu tak pasal seti kupatan Maharaja tiba tili mahal raja sesuatu tapi Muntojutimanto, Namotojaya Sino Muta Mana Pika Mung Piku Nang Samiti Nang Pasih Mancat di Sang Raja Wilu Paku Pasasaati Jang Kandang Ati Pati Maharaja Jaya Siso Putapi Tasapavo Itanamama Palai Iti Muntojutimanto, Namotojaya Sino Muta Mana Pika Mung Piku Nang Samiti Nang Utarangcati Sang Raja Kubilo Ta Pasasaati Jang Kandang Ati Pati Maharaja Jaya Siso Putapi Tasapavo Itanamama Palai Iti Muntojutimanto, Namotojaya Sino Muta Mana Pika Mung Piku Nang Samiti Nang ปริมาณทีสังตาตารัโถทักกีเดนะวิรุณาโูปัจชิมมนะวิรูปโกกุเปโรจังที่สังจตตารูเจีมาราชาสมันตาจตุโรทิ่สังตาตันลามนาทังสุวรรณีกับปิลรัตเทวเตสังมัญญาวิรุทาสาอาคูวันจันิกาสธามายาภูเทนทุเวทินทุวิภูจะวิภูตูตระหะจะันโนกามันเจโตจะกินมุบุตุนิมันตุจัปะมาทูโอปมัญญูจัทวพสุโตจามัตติจิตตเสโนจัลัพโณนารุราชาจโนสโพ อาคูปัญจสิโคจิวติมพรูจุลิกชาวัชสาไสเอติจันเดจาราชาโนคาทพาสะราจุปิโมตมนาภิกามุนิกุนังสมิติวนังอาตาคูนาปาษานาคาเวสาลาสะตัจกากัพพะรัสตระอาคูปายาคาสหายาติพุยามุนาทัตตะลาจะอาคูนาคาเัสสาชโนเอราวันโนมาหานาโคสุปะคาสมิติวนังเยนาคาราชีสหาสาหารันติทิพาธิชาปะคีวิสุตจักูเวหานเจสัติวันมจัปตาจิตราสุปนาอิติเตสนาเมงอภิยะตถานาคาราชานามาสสิสุปนาโตขิมามากัสิพุทโธสันนายัตา นาคาสุปนาสารนามะการสุปุตังชิตาวชิระหัตถนะสมุตังอสุราสิตาปาโตโลวัสวัตเตีอิทิมัโตยะสสิโนกัละกัญจามังอาวิสมาอสุราธนวิกสาวิวปจิตติสุจิตจะปหาราตุลโมจีสาสัตันจับปริปุตานังสภิโรจนามกาสันหิตวาปะดิงเซนังรองุทามุปปามขุมงสมณโยธานิปตติปิคุนังสเมิติงวนังออาโปจเทวาปทวีจัติโชวายุตาตาขุมงวรุณาวรุณาเทวาโสมโจเจตัสสัสหามิตากรุณากายิกา อา no kind of ูเทว aja ซาจิโนตตสชตากายะสพนนตวันิโนยิิมตชุติมโตวันันตเยจัจโนมุทมนาภิกมุงิกุนังสติณัวินดูจตวาหิจะสัมมาจตุวยมะจรสุปนิสาเทวะจะธคูปุระกิตาสุริสาสุริยะสูปนิสาเทวะสุริยะมาคูปุระกิตานักตานิปุระกิตวะอากูมันตวลาหกาวะสุนังวสโวเศโตจักุปะคาปุริตโตตเสตตะตากายะสพนนตวันิโนยิิมโตุติมโตวันวันโตจัสจิโน สิขาลิวะอริตกาจโรชาจอุมาบุพะปาชิโนุรุณาชาธรรมาจะอจุตาจะอชกาสุเลายูดิาอาคูอาูวะวนสินทัสิตทัตากญาสปินันตวิโนิิมันตชุติมันตนมันตยะสิโนมุตมนาภิคมุิคุณังสมิติมนังสมนามสมนามนุสสามนุสุตมาิตาปตุสิกาอาคูมโนปตุสิกาอตาคูรโยติวาเยจเตวสินปะคามหาปะรคาอาคูติวายะสิโนทัสิตทัตากญาสปิน ุกากุมหาอรุณาอคุเวกนาสัาอุทาตะกาหาปโมคาอคุติวะวิจกนาสตามตตารักชานิสการเจเจสัิโนทนัญยางอาคาปจุนโนโยิสารอภิวัสติตาเซติตาสตากายยาสปีรนตวนิโนอิทิมโตชุติมโตนวันโตยสสิโนโมทมนาพิกามุพิกุังสมิติมนังเกมยะตุจิตายามากตะกาเจเจสัิโนสัิตกาลมะสิตาจดตินามาจารสวะนิมารติตองอากุอตากุปะระนิมิตาตาเซติตาสตากายาสปีรนตวนิโนอิทิม สัตธีติมนิกายาสัพนานตวนิโนยนามวะเยนาอคันชุงเยจันีสันสหปุถะชาติมักีหลังอุคตินมนาสวังตะกีโมคาตรังนังจตังวจิตาติตังสุพรมาปรรมตโตจับปุตตะอิทิมโตสหรัฐนังกุมารโรติโสจะโสภะคัสเมติงนังสหรัฐพรมาโลกนังมหาพรมาพิติตติอุปปัโนจุติมันโตพิสมาคการจุบยาสิโสทัศเศราอิสราอกูปเจกวสวัตติโนตีสันจามเชโตอาคาริโตปริวาริโต เจะสเปียบิกันเตสินเตทวีสปอมกีมาราสินาพิกามีปัสสะปัจการนาสัมมันติยังเอตกานาตาปัตะตะราคินาปตุมตุวะสัมมันตาปริวาริธามาโวมุจิตาโคจิลังอิติตัธรรมาเซโนกันนาเซนังอเปชัยิปาลินาตระมาหัจชะสัลังกตวานอเประวังยธาภูตสโคเมโคตานายันตุสวิจุโกตันซาตัธาโสปจุตาวัติสังกุตุอัยยังวสีตันจะตสปังอภิณญาญะวะกิตวานาจักุมาตโตมันติยิสตาสาวกิศาสนิณิติมาราสินาพิกตาติวิชชนันตาพิกโบเตจะตตับกง วิตาลาจิปกามุงเนสังโลมาปีอินจะอยู่สเปวิจตสังขมาพยาติตายาสสิโนโมทิติสาภูตหิสมกาเตชเนสุตต as e anyway. ิส ah. ิบเอ็ดบทสวดมังกรสุตตังอสิวนาจะพานังปฏิทานันจะสิวนาปูชาจะปุทิยานางเอตมังคกลมุตมังปฏิรูปัสสวาโสจะปุเพจกตะปุญญาตาอัตตะสัมมาันนี้ที่จะเอตมังคกลมุตมังภูสัจจันจะสิปันจวินัยโยจะสุสิกิโตสุภาจิตาจะยาวาจะเอตมังคกลมุตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทารสัสสังกภูอนากุลาจะากมันตาเอตมังคกลมุตมังทานันจะ ธรรมะเจริยาจะ์ยัตการันจะสังฆโวนามวชานิกมานิเอตมังคลุมุตมังอรติวิรติปปามะชปาน n าจะสัญญโมอปมาโตจะตทำยโสอตมังคลุมุตมังคารวจะนิวัโตจะสนตุธิจะกตันตุตากาลินะธรรมะสวนังเอตมังคลุมุตมังกันตีจะัศวัจัศตาสมนานันยัตสันนังกาลินะธรรมะสักชาเอตมังคลุมุตมังตะโปวจัตพมาจาริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานาสัจิกิริยาจะเอตมังคลุมุตมังพุทธะสัลุกะธรมิหิิตังยัศณะกัปติอโศกัััังงงงวิเเมมมมอตตคลุุัง เอตาทิสานิกตะวานะสัพตะมาปราจิตาสัพตะโสจิงขจติปันเตสังมังคลมุตตมันติสิบสองบุษวัตระตนาปริตยังจิติวิตังอิตาวามุรังวาสเคสุวายังระตะนาปณีตังนาโนสมังอติตาทาคาเตนะอิตัมปีพุเตรัตนังปณีตังเอตินะสัจเจนะสุวติหุนตุขยังวิรากังอมตังาปณีตังยัตตาชกาสกัญมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสมะติกินจิอิตัมปีธรรมเรัตนังปณีตังเอตินะสัจเจนะสุวติหุนตุยัมพุทธเศถโผลริวันนะยีสุ สมาธินาเตนะสมโะวิชติอิทัมปิธมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิมณตุเยบุกะลาอัฏฐสตังปัสสาจตาริเอตานิยุคานิมติเตทากินยาสุขัสสะสาวกาเอเตสุตินานิมหผลานิอิทัมปิสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติมณตุเยสุปยุตตามะนะสาธเนนะนิกามิโนโคตมะสาอาสนมิเตปฏิปตาอมะตังวิคัญญาตามุธานิปุติงพุชฌมนาอิทัมปิสังเกรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุปฏิมณตุขีนังปุรานังนาวัง นติสัมภวัง,ว,ว,งวิรัตตจิตตายติเกภาวสมิงเตกินาปิชาอวิรุณิชนทานิปันติธีรายธายัญปติโปอิทมปิสังเคระตน,นังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหนตุสิบสามบุตรส,สวดธรรมบทสารสวรัตตาหวีชิตังเซโยยาจายังอิตาราปชาอัตตทันตาสะโพสาสะนิจังสัญญาตระตจาริโนนิวเทโวนัคันทพูนัมารสุสาภุมุนาชิตังอภิจิตังกิกรารัตถา,ารูปัสสะชันตุโนงสิบสี่บุสวดเกสรปตตสูตรพาสิตามิทังเตนะปะกวตตา ชนะตาปัสตาอะระหัตตาสัมมาสัมพุทธธนะอิตัตุมเอมาอนุสเวนะมาปรมะปารายมาอิติการะกิรายมาปิจักสะปัตินะมาตะกะหินตุมานายกะห็นะมาอาการะปาริวิตรกินะมาทิฏฐินิชานะกัตติยามาปัพพะรูปตายะมาสัมโนคารุยะถาตุมิหีอัตนาวะชนะยะถาอิเมตมะอกุศลาอิเมตมะสัพพชาอิเมตมะปิโยขระหิตาอิเมตมะสมัตตาสมาตินาอหิตายะตุกายะสัพพตติอัตตุมิหีปะชะ เอยถายถาตุมีอัตานาวะจันนยถาอิมีธรรมาอุสลาอิมีธรรมาอนวชจยอิมีธรรมาวิญญูปัสสถาอิมีธรรมาสมุตาสมาตินาอิตายสุกายยสัมปตติอัตตุมีหีอุปัตสัมปัชวิหะเรยาธาติสิภาบุสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตตะมะปะมายุงชชรุปนิตตสระนะสันติตานาเอตังพยังมรณะนีเปกะมโนบุญญานีกัยิราถสุขามะหานิอุปนิยติชีวิตตะมะปะมายังชชรุปนิตตสระนะสันติตานาเอตััังงพยมมมเปนโลกาิสัง ปัจจัยเหสันติเปโคโยทะกาเยนะสังยโมวาจายะอุทะจิตัสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวะมโนปะกะโรติปุญญังธโมหเวรคติธรรมจาริงธโมสุจิโนสุขามะหาติเอสานิสังโซธรรมีสุจิเนนักทุกขติงคัจติธรรมจารีสเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิปินติทุกขเอสัมโควิสติยังสเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิปินติทุกขเอสัมโควิสติยัง สเพธมานาตาติยถาปัญญาปัสสติอตานิปินติทุกขีเอสะมะโควิสุติยาสิบหกบทสวดอภรนกัจฉรกอภรนกถาณมีเกทุติยังอาหุตักกีกาอิตะทัญญายะมีทวีตังคะเนยะกอภรนกังปาองเวสรณังยติปปะตานิวนานิจักอารามารุขจีตยานิมนุษาปยญตัจิตาเนตังโคสรณังคีมังเนตังสรณมุตตะมังเนตังสรณามาคามะสัพตุขาปมุจจติโยจัพุทธันจัตมัญจะสากันจะสรณังกโต จะตาริอริยะสัจจานิสัมปัญญยาปัสสติทุกขังทุกขสมุปะทังทุกขสัจจะติกำบังอริยันจะอัตถังกิกังทุกขูปัสสะขามินังอีตังโกสาระนังคีมังอีตังสระมุตมังอีตังสระนามะขมะสัพพะตุขาปมุจจติสิบเจ็ดปศุสวดพทัทเธกรัตตคตาอติตังนานาวปปะมยยะนัปปติกังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะตัดตีตมัมปะอีนันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่่วววงงไไปปปแแลลล้้้สินนนนััก็็เอะ และสิ่งนี้ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตัทธัตวิปัสติอสังีนางอสังคุป,ปังตังวิทายะวิทามะลุปร,รุปหิยีก็บุคคลในเห็นแจ้งทำในปัจจุบันไม่งอนเงันไม่คอนแคนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นเพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปูพงเถิดอชีวะกิจะมาตัปองผูชัญญามานังสุเบยพิ่งทำความเพียนจะในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนายโนสังฆรันตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะว่าความปัดเพียงกับมัจจุราชผู้มีเญญญทั้งาย เอวังวิหาริมาตาพิงอโหรัตตะมะตันติตังตังเวพัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนะั้นแหลว่าผู้มีราณีหนึ่งจะเินด้วยประกันชนีและสิบแปดบสวดปิณปัจวคณะปะฐะชาราตมุมะหิชรังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ปญาทิตม,มุมะหิพยาทิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะตมุมะหิมรณงอนังอน เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพนความตายไปไม่ได้สเพย์ย่เมีปีเย,ยหิมนาปีหิมนานาพาววินาพาวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดพาจากของลกของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสโกโมหิกรรมทาธยาโตกรรมโยนีกรรมปับุกรรมปฏิเสลโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ดตามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกริษามีกัลยายนังวาปะปังวาตัสทายาโตวาวิสามิเราทำกรรมอะไรไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั เอวังอมิหอภินัานปัจเวีกิตตปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด19บทสวดเทวตาอุโยชนาคาถาทุกขปตตาชนิทุกขะปยาปตตาชนิปยาโสกปตตาชนิโสการุนตุสเพวิปานิโนเอตาวตาจะอมิหสัมปตังปุญญาสัมปตังสเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัตันตุสัทายักสีลังละคันตุสัพปทาภาวนาเพริตังหนตุคัจจันตุเทวตาคาตาสเพวุทาภรัปตาปัจจิกานันจะยังพลังอรหันตานันตติชินะละมตาาาวววิิสสัพโบทททดเปฏนถา ขัานธรรมยังปฏิทานนักาตาโยพนามเสยญาติวตาสันติวิหารัวชนีตูเปกเรกเระเลโพธิกระเลตยิงแตยิงตาธรรมตาเนนะปวันตุปุชิตาโสติงกระโนเตทาวิหารมัณฑเลเถราจมัชฌานาวกาจะปิกโวาสารามิกาธานาปฏิอุปัสกาคามาจเทสานินามาจไอสราสปานปูตาสุกิตาปวันตุเตชราผู้ชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสตชาตาตาธโมปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปปิทุกสะกระโนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธโมธรรมตราจปุกะลาสังโคโหตุ สมะโควะอัตฐายะจหิตายะเจอะมีระกตุสัทธโมสัเพปิธรรมจาริโนวุติงสัปปะปุเนยามะธรรมีอริยประเวทิเตยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานคาถาอันธรรมยังปฏิทานคถาอยู่ปนามัสีปุญญาปุญญสิธานิการตะสะยานัญญานิการานิเมเตสัญจะภาคิโนวุนตุสัตตานันต์ปะมานากาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐานมีจาปยัทิฏฐาวาอันเยมัจจตะเวริโน สตาปิทันติโลกัสมิงเตปุมาจตุโยนิกาปัญเจกะจตุโวการาสังสัรตาพระวาพระเวยาตังเยปฏิทานมีอนุโมทันตุติสยางเยจิมังนับประชานติเทวาเตสังนิมีตะยุงขอจัดตั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทาในบัดนี้แรงบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีกุณมีมาดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นแลสัต้งหลายอย่างที่เป็นกลางแลมีเวียนกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภู ต้องเท so, ี wow. ่ยวอยู่ในภูบน้อยและภูบใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการในส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนโมธนาฐานยิ่งเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบกันในส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นมายาตินานาบุตรยายนังอนุโมธนาเหตุนาสัพภีสตาสตาหุนตุอวิราสุขะชิวิโนขีมปัตันจัปะปุลตุเตสาสาสิจะตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่ามีเวรียนสสขขเเเเเมอออถถิิิดดลจจงงงต่าาััันนคววร้์ห็ ด้วนุนุภา,านนพแห่งสัจจะอธิษฐานดนุภาพแห่งความเพียรอน,นิสง์แห่งการบูชาพระนารายด้วยการสัตยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกไปทั้งปวงขอเกีข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอตัวเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนโมตนาในการสวดสัตยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมือ่ออนโมตนาแล้วโปรดอำนวยนความสะดวก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ้งปร,รีพินาดโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดสงวนวิานห,หารตลลอดจนบุมงคลลงทั้งหลายที่สางงขึ้น้นนททัีท่่ผามามและะที่จจัดสร้าางในนอคตขอจงเปลอดจนวิตและถุมงคล ในประกาศตาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิทุญการเถิดสาธุ